สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาเธอร์ครับคนนี้อาเธอร์
ใช่เหรอลูก
ใช่ค่ะอยู่ที่ห้วยน้ำจะพามาเที่ยวที่ห้วยน้ำดังค่ะ
ใช่ค่ะ จะพามาเที่ยวที่ห้วยน้ำดังค่ะ
ห้วยน้ำดัง ห้วยน้ำดังอยู่จังหวัดอะไรรู้ไหมครับ อยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดเชียงรายครับ
ตอนนี้เรามา แม่ฮ่องสอนแล้วลูกอำเภอปาย
อยู่จังหวัดแรกแม่ฮ่องสอน
<laughs> อยู่แม่ฮ่องสอนอำเภอปายแล้ว
อยู่
จะพาไปชมอะไรนะเมื่อกี้ที่ว่า
เก็บภาพไปชมทะเลหมอก
ไปเลยไหมครับ
ไปเลย
ไป ไปเลยไหมคะ
ไปเลยคร
ไปเลยค่ะ
ไปเลัยครับ
บ
แต่
ลากเท้าอีได้ค่ะ ตอนแรกเขาเปิดฝากระโปรงอยู่ตรงแต่เขาขับมาตรงนี้แล้ว หนูเดินช้าสุดเลย กำลังไม่จะรู้เกินไปเดินช้าได้ แม่อาบ
แตะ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 วันนั้นเลยยายะบะแบะบะแบะ แบะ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 
เดินช้าจังเลย
เดินไม่ถูกทาง
แล้วเดินเร็วๆหน่อย เดินไวๆหน่อย
เดินไปไหนกันเนี่ย เดินไปไหนกัน เดินไปไหนกัน
ไปดูหมอก
หมอก
ละ
ก็ดูข้างบนก็ได้นี่นา
ไม่อยาก
แม่เมื่อกี้ย่าใช่ไหมขนตาหนูหลุดแล้วย่าก็มาติดย่าก็เหมือนกาวเอามาติดขนตาหนูกับตาหนูแกะหนูก็คิดว่าที่ตาแกะก็ไม่ออกหนูเอามาเอาขนตากับย่า
เอาเหรอ
ติดตาอยู่
หนูปุ้ง อันนี้มันรถที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากเขาขับลงทางบันไดแบบนี้ใช่ปะ ไม่ได้
คนเหนื่อยม
ไอเธอไปไหนคะ
ไปดูหมอ
ไปดูหมอก แล้วข้างบนเมื่อกี้ไม่เห็นหมอกเหรอลูก
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ใช่
อ่ะลงมาลงมา
ว่า เห็นมันมาไว้
อะไรนะคะ
ว่าเห็นมันมาไว้เพราะหนูเลยไม่ทำไมมันมาไว้อะหนูเลยไม่เห็นหนูเลยโยนมาดูที่ย่า
ข้างล่างก็ต้นไม้บังเลยนะ มองไม่เห็นเลยนะลูก ต้องดูข้างบนเราถูกแล้ว
ถ้าบนต้องมาไม่เห็น
เราไปดูปะ ว่าข้างล่างมันมีอะไร พี่โปลีถึงแล้วถามพี่โปลีข้างล่างมันมีอะไรคะ
มีข้างล่าง ยาวมาก เขาเปียกเลย
หรอ แล้วข้างล่างมีอะไรไหมลูก
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
บึ้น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  พ่อ เอดี วีขับลงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง พ่อเอดีวีขับลงหนึ่งหนึ่งได้เลยนะ ได้ปะพ่อ ขับลงไปเนี่ย
<laughs> ต้นอะไรลูก
ไม่ได้หนูไม่จะเลาะบ้านเลาะ
ไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่
เอ้าอยากให้ร้องเพลงอยากฟังเพลงไอ้เธอร้องจังเลย
เดี๋ยวไปดูนู้นเดี๋ยวไปฟัง
โอเค
พี่เจอจากมอส
ไป
พี่พีเจอมอส
พี่พีเจอมอสไปดูมอสที่พี่พีที่ลูก
พี่ก็เลยก็เจอมอสตรงนี้ นี่ไง แม่หนูไปมั่งก็ได้เหนื่อยพี่ปีก็เรียกไอเธอมาดูมอสเพราะว่าพี่ปีเหนื่อยพี่ปีอยากพักผ่อน
<laughs>
เนี่ยมอสเต็มเลยมอสมอสมอส ได้สิด้วยทุกคน เจอมอสเต็มเลย ได้เลย เออนี่ด้วยพี่ได้ชื่อเอได้
ใครอะลูก
หนูไง
หนูเหรอ เดินลงเองแล้วขึ้นเองได้
ใช่
อืม
เจอมอสทุก
ก็หนูแข็งแรงไงลูก
หนูเจอมอสทุกขั้นบันไดเลยพี่พี
เธอแข็งแรงไงคะ
หนูเจอมอสทุกขั้นบันไดเลย ให้อุ้มไหม
ไม่อุ้มสิลูกปะ
ขี่หลังหน่อย
ไปขี่ข้างบนนู่นลูก
ครับอุ้มขึ้นเลย วิ่งลันเข้าที่ ลันเข้า นี่เว้ย
เจ็บไหมลูก เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง
โอ้ยก็ตรงนี้ก็แทกกับนี่ไง
ไหวเปล่า ไอ้เธอดูหน่อยพยาบาล ไอ้เธอดูหน่อยเร็ว
มือก็ชาหมดแล้วเพราะมันเย็น
<laughs>
พี่พี่นอนอะไรเหรอ เขากระแทกมันได้เหรอ แทกตรงนี้เดินไหวไหม ไหว เอ้ยไหว ไหวนะขนตาหลุดละ แล้วก็หลุดละ
ตา
ขนตาจะหลุด นี่นึกขนตามานี่ไงได้ขนตาอุ้ยไม่เอาอย่าดึงขนตาตัวเองออกมา ขึ้นกันนะ ขึ้นกันไหมพี่พีขึ้นกันไหมเอา ขึ้นสิ ไหว ก็เดินหน่อยจากตรงนั้นก็ได้นี่ อยากให้เธออุ้มฉัน ได้ไหม อุ้มไม่มีได้ไหม
ไม่ไหว
อุ้มไม่มีได้ไหมไม่ได้ไม่ไหวไม่มีก็อุ้ม เป็นไงบ้างคะที่ผมพามา
เป็นไงบ้างคะที่ผมพามาดู
ชมทะเลหมอก
ทะเลหมอก
ห้วยน้ำดำครับที่ห้วยน้ำดำ
ก็สวยอยู่นะ แต่แม่อยากให้มันปกคลุมมาตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่ทางเยอะขนาดนั้นได้
<laughs> เอาเหรอ โอ้แต่มันก็สวยอยู่นะ มันเป็นแบบ
ถ้ามียางรถเรา
ไอ้นี่เลยอ่ะ
ดูเหมือนไม่ใช่ยางโฟอยู่
เยอะเลยอ่ะ
ยางหน้า
เยอะเลยอ่ะ
ยางหน้า
โอ้นี่พาไปชมทะเลหมอกมาเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อืม
พี่มียางหน้าเราเหมือนไม่ใช่ยางโฟวิว
โอเค
มีดอก
ไปต่อนะ ไปต่อนะครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
เหมือนยางโฟวิวนะไปบ้า
บายบายครับ
ไป
เดี๋ยว
เอ็ด
ไป
แม่
หมู
ไป
ไปนะ